เรียนทำกุญแจครับ
เอาที่บ้านเคยมีปัญหาเรื่องกุญแจเยอะ
เช่น
ลืมกุญแจในไปห้องมั่งกุญแจรถหาย
แล้ว
กุญแจหายเป็นชุดเงี้ยครับ
เหรอฮะมีปัญหาเยอะใช่ไหม
ครับเพราะรถมีหลายคัน
ปกติอยู่ที่บ้านนี่ชอบแบบแงะแงะแคะแคะอะไรไหมชอบซ่อมชอบอะไรไหมที่บ้าน
ซ่อมก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆครับ
ท่อน้ำประปาไฟเฟย
อ๋อนี่ต้องทำเองหมด
โอ้โหสุดยอดมากผมทำไม่เป็น ผมซ่อมประปาไม่เป็น
ประปานี่ประจำครับ
ทำผมว่าอะไรไม่รู้ขั้วขดขั้วทดขั้วอะไรไม่สารพัดท่อเธอนะ
ครับ ครับ
สามเป็นสี่สี่เป็นสองเนี่ย
ครับ
แล้ว ก็คือมีปัญหาที่บ้านบ่อยก็เลยมาเรียน
ครับแล้วก็ยังว่านะอายุก็มากแล้ว งานที่ไปลุยเหมือนเมื่อก่อนคงกลัวจะไม่ไหวแล้ว
บางคนนี่แบบ ล่าสุดนี่ยกแอร์เป็นเนี่ยอายุประมาณนี้รู้สึกจะประมาณ50กว่า58มั้งเป็นช่างแอร์แล้วเขาบอกยกไม่ไหวแล้ว
ครับ
เขาเลยมาทำกุญแจ แต่เขาจบไปเมื่อ2 เดือนที่แล้ว ตอนนี้ก็เขาบอกสบายมากเลยไม่เป็นไม่ปวดลงไม่ปวดหลังแล้วออกปะ เออ
ไม่ได้ยกหนักแล้ว
ไม่ยกหนักใช่น่าสงสารนะแอร์หนักมากนะ50 โลใช่ไหม50 โลได้
ครับ ครับ
ไม่รู้เขาก็บอกว่าเขาก็เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วยก
ตัวคอยร้อนน่ะหนัก
ใช่ประมาณนั้นเออตัวคอยร้อนหนักใช่
ของตัว ครับ
อ๋อคอยเย็นก็หนักแล้วพี่
อืมมันยกขึ้นสูง
<laughs> และนี่ ที่บ้านมีปัญหาบ่อยๆเดี๋ยวเรียกช่างมาทำทุกครั้งใช่ไหม หรือว่าไงเองกุญแจ
กุญแจคือผมพังเลย
พังเลยเหรอ
แล้วก็ซื้อมาใหม่
ช่างกุญแจไม่ได้กินเงินกูหรอก
ก็พังทิ้งแล้วซื้อมาเพราะผมเป็นช่างเนี่ย
<laughs> แล้ว อ๋อให้เป็นช่างแล้วลูกๆเห็นไหมว่าเอ้ยพ่อ ทำกุญแจแบบว่าที่บ้านทำกุญแจเสียบ่อยอะไรเงี้ย ลูกๆเคยเห็นไหม
เขา เขาไม่ค่อยเห็นแล้วเขาทำไมเขาไปทำงานเขานี่กัน
อืม
เวลาซ่อมผมก็ซ่อมตอนที่เขาไม่นี่ก็ไม่หนวกหูเขาดี
เมื่อวานเห็นเมื่อวานพี่ทำงานพี่เปิดกุญแจได้
ครับ
แล้วพี่ก็ส่งคลิปให้ลูกหรือยัง
ส่งไปแล้ว
ส่งโอเคแล้วลูกว่าไงบ้างอ่ะ
เขาดูแล้ว
เขาภูมิใจ
แต่คลิปอันนี้ยังไม่เห็นมั้ง
คลิปอะไรเอ่ย
คลิปรถอาจารย์นะรถอาจารย์นะ
แล้วผมเหรอ
ครับ
ผมยังไม่ได้เอาขึ้นมั้งเดี๋ยวเอาขึ้น
ครับ
เดี๋ยวเอาขึ้นให้แล้วกันเฮ้ยหรือยังไม่เห็นจริงอ่ะผม
รถอาจารย์ไม่เห็นนะ
เดี๋ยวเอาขึ้น <laughs> เอาเป็นว่าก็คือลูกเมื่อวานเห็นแล้วลูกภูมิใจ
ครับ ครับ
ก็เลยบอกให้พ่อจัดชุดใหญ่เลยครับ
นี่ก็จะหาเงินมาต่อถ้าไม่ได้ก็ผมจะแค่นี้ก่อน
<laughs> ไม่ไม่อย่าค่อยว่ากันไม่ต้องซีเรียสเราเอาเท่าที่แบบว่าเรา
ครับ
ให้ได้ทำอะไรอย่างนี้หรอกปะ
ครับ
ผมมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะอยู่ สระแก้วเป็นผอ.
ครับ
แกก็เรียนแล้วก็ทำตอนนี้แกก็วิ่งขับรถแบบ ทำในรถอ่ะคือก็เสียแล้วไงตอนนี้น่าจะสัก65แล้วมั้ง
ครับ
ก็ทำบนรถ ทำไปเรื่อยตะเวนไปเรื่อยมันเที่ยวไปทำไปเงี้ยแต่พอดีเมียแกยังไม่เกษียณไงฮะ
ถ้า อาจารย์ครับคือเครื่องแบบนี้มันจะทำได้แค่ไม่ครบอะนะลูกกุญแจ
ใช่ทำได้ไม่ครบก็สไลด์ไงทำไม่ได้ใช่ทำไม่ได้ใช่
สไลด์แค่ แต่ที่มันไอ้พวกสไลด์นั้นไม่ได้กับตรงปั๊มหลุมนั้นไม่ได้ใช่ไหมครับ
ต้องใช้เครื่องสไลด์ต่างหาก ใช่ถูกต้องครับใช่ตัวปั๊มหลุมเขาเรียกว่า dimple lock อันเนี้ยทำได้แค่นี้ถ้าเกิดว่าต้องการให้ครบก็ต้องมีเครื่องสไลด์ตัวหนึ่ง
ครับ
อ่ะโอเคฝากถึงเพื่อนๆที่พี่น้องที่อายุมากนะครับ
ครับ
ที่อายุมากว่าเอ๊ะเรียนทำแจไม่ยากที่คิดนะ
ครับ
เอาเลย
เพื่อนๆที่อายุมากก็มาเรียนกุญแจด้วยกัน งานไม่หนัก ทำไม่ยาก ถ้าขยัน
โอ้โห พูดเหมือนขายตรงเลยว่ะ <laughs> เอาขอบคุณมากสวัสดีครับ